รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะ เช้าวันนี้ณห้องประชุมพระเทพประสิทธิมนต์ 71 ได้จัดงานใต้ร่มฉัตรบริรักษ์ปิดทองหลังพระเพื่อเป็นการขอบคุณผู้มีอุปการะคุณและขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้การดูแลรักษาประชาชนในช่วงโควิด เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ ขณะนี้ผมกำลังยืนอยู่ในห้องประชุมพระเทพประสิทธิมนต์ เป็นห้องประชุมใหญ่ อยู่บนตึกอาคารใหม่ 9 ชั้น ภายในโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานมานี้เอง วันนี้ โดยความดำริของ พระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ได้มีเมตตา ให้ จัดงานเลี้ยงภายในเล็กๆน้อยๆภายใต้การควบคุมอย่างเคร่งครัดป้องกันโรคโควิด -19 โดยที่ไม่มีการประมาทใดๆทั้งสิ้น บุคลากรทางการแพทย์ นำโดยท่านผู้อำนวยการ แพทย์พยาบาลและเจ้าที่ทุกการทุกท่าน ได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ ให้มีงานจัดเลี้ยงวันนี้เป็นงานภายใน โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร คือ แพทย์หญิงวันธนี วัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร และได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ดร.บังออนเบญจาธิกุล ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และแขกผู้มีเกียรติ อีกหลายๆท่าน ได้มาร่วมงาน เป็นงานทำบุญ ถวายพระเลี้ยงพระเพลทั้งหมด 9 รูป และก็หลังจากเสร็จพิธี ก็มีการเลี้ยงอาหาร เพื่อแสดงความขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีเศษที่ผ่านมา ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ รักษาผู้ป่วย โรคโควิด -19 อย่างแข็งขัน ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย โดยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง และสามารถที่จะบรรบัดทุกข์บรรเบาสุขแก่ประชาราษฎร์ในฝั่งธนนี้ไม่ได้น้อย ขณะเดียวกัน พระเทพปฏิมนต์ ซึ่งประสานงานกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ถือได้ว่าท่านเป็นคนองค์อุปถัมภ์ โรงพยาบาลแห่งนี้ ท่านก็ อนุญาตให้ใช้พื้นที่ของวัดศรีสุดารามวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ที่ แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ให้เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่2ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ขณะนี้ก็ยังรับคนไข้ อยู่ โรงพยาบาลพิพัฒน์ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร แห่งหนึ่ง ทราบมาจากผู้บริหารกรุงเทพมหานครว่า กำลังจัดลำดับให้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ระดับที่ 5 ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะดูแลคนไข้หลัก ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ทางฝั่งธนทั้งส่วนมาก กรุงเทพมหานครมีโรงพยาบาลทั้งหมด 10 กว่าแห่ง อนาคต ก็จะมีขยายพื้นที่ออกไปด้านหลังโรงพยาบาลอีก 3 ไร่ สร้างศูนย์หัวใจและโรคไต เพื่อบริการให้แก่คนไข้โรคหัวใจและโรคไตทั้งหลายให้ได้รับความสะดวกสบาย ในโอกาสนี้ ผมขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมบริจาคในการสร้างศูนย์หัวใจและโรคไตณโรงพยาบาลพิพัฒน์แห่งนี้ ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงระหว่าง ปรับปรุงพื้นที่เพื่อจะส่งมอบพื้นที่ให้แก่ผู้รับเหมาก่อสร้าง คาดว่าจากนี้ไปไม่เกิน 1 ปี ศูนย์หัวใจและโรคไตก็จะสำเร็จเรียบร้อย สามารถให้บริการ แก่คนไข้ทั้งหลาย ให้ได้รับความสะดวกสบายยิ่งยิ่งขึ้น
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะซึ่งพระเทพประสิทธิมนต์นะคะท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามได้จัด พิธีทำบุญร่วมกันที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะก็เป็นการทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคล ใน ปีพุทธศักราช 2565 นะคะแล้วก็ท่านก็เลยถือโอกาสที่จะ ขอบคุณท่านผู้ที่มีใจบุญเนี่ยนะคะญาติมิตรญาติธรรมเนี่ยที่ได้ร่วมกันเนี่ยนะคะสมทบปัจจัยต่างๆในการสร้างอาคารซึ่งเป็นอาคารเพื่อรักษาโรคไตและก็หัวใจนะคะของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์มันก็ต้องบอกว่า ญาติมิตรชาวไทยเราเนี่ยมีใจเป็นกุศลนะคะที่จะร่วมกันสร้างโรงพยาบาล แล้วในส่วนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยนะคะเราก็ได้ซื้อที่ดิน4ไร่แล้วก็ได้สร้างอาคารซึ่งเป็นอาคารแพทยศาสตร์ศึกษา ด้วยนะคะเพื่อจะใช้ในการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆเพราะว่าเราได้ให้โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนี่ยนะคะเป็นโรงพยาบาลร่วมผลิตแพทย์ ซึ่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์มีความพร้อมทั้งในด้านของผู้บริหารบุคลากรแพทย์พยาบาลแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่ทันสมัยเนี่ยนะคะก็ได้ร่วมกันผลิตแพทย์เพราะฉะนั้นก็ในการเปิดคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยนะคะก็เราจะมีอาคารซึ่งเป็นอาคารใหม่อาคารแพทยศาสตร์ศึกษาแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็ได้สร้างอาคารโดยผู้มีจิตศรัทธาสร้างอาคารเนี่ยซึ่งเป็นอาคารรักษาโรคหัวใจและไตเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะทั้งด้านกายภาพด้านบุคลากรแล้วก็ด้านเครื่องไม้เครื่องมือนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยก็ภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมผลิตแพทย์ร่วมกันกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ภูริทัศน์แสงทองพานิชกุลรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครวันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเรามีโอกาสนะครับได้เชิญผู้มีอุปการะคุณนะครับต่างๆมาทำบุญร่วมกันในการเปิดปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในปีใหม่นี้โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ของเราก็มีข่าวดีครับก็คือมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับได้ซื้อที่บริจาคให้โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เรา3ไร่และกำลังจะดำเนินการสร้างอาคารแพทยศาสตร์นะครับศึกษาเพื่อให้เกิดระบบการเรียนการสอนและการพัฒนา บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นครับ และในทางนี้นะครับท่านพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามนะครับท่านก็ นะครับได้เมตตานะครับเชิญชวนผู้มีอุปการะคุณอีกหลายท่านนะครับมาร่วมกันทำบุญเพื่อ ก่อสร้างอาคารศูนย์หัวใจและไตนะครับซึ่งเป็นอาคาร4ชั้นที่จะทำให้บริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโดยอาคารนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเอ็กซเรย์ MRI นะครับมีศูนย์หัวใจนะครับที่สามารถสวนหัวใจนะครับเวลาเส้นเลือดหัวใจตีบได้นะครับมี ศูนย์ไตนะครับที่สามารถนะครับให้บริการฟอกไตหรือล้างไตเนี่ยได้จำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นครับและชั้น 4 เนี่ยก็คือ ส่วนของการบริการกายภาพฟื้นฟูให้ผู้ป่วยที่ครบวงจรมากขึ้นนะครับ ก็โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เราก็ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาแล้วก็ร่วมทำบุญให้โรงพยาบาลของเราเนี่ยสามารถนะครับพัฒนาศักยภาพนะครับเพื่อบริการภาคประชาชนได้มากขึ้นเรื่อยๆครับกราบขอบพระคุณครับ
รายการคิดดีแลนด์ก็ขอเป็นตัวแทนประชาชนทุกๆท่านกราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านและกราบขอบพระคุณคณะบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้การดูแลรักษาพวกเราประชาชนเป็นอย่างดีกราบขอบพระคุณค่ะช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ